ไปต่อกันที่นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวถึงความคืบหน้าการแจกอุปกรณ์เสริมการสอนให้กับนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หกแสน เครื่องนะคะ ซึ่งขณะนี้กรมบัญชีกลางและกระทรวงศึกษาธิการกำลังทำงานร่วมกันและอยู่ในขั้นตอนของการจัดทำ ที โอ อาร์ ค่ะ ซึ่งก็จะมีการปรับแก้ข้อกำหนดการจัดซื้อจัดจ้างดังนั้นเมื่อขั้นตอนของ ที โอ อาร์ ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยก็จะประกาศหาผู้รับจ้างต่อไป ซึ่งโครงการนี้ถือเป็นโครงการใหญ่นะคะที่พยายามจะแจกอุปกรณ์ดังกล่าวให้ทันภายในภาคเรียนที่หนึ่งในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้แต่หากไม่ทันยืนยันว่านักเรียนจะได้รับการแจกอุปกรณ์เสริมภายในปีนี้อย่างแน่นอนเราไปฟังเสียงท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ปีปีปีของหกแปดใช่ไหมอ่างบประมาณหกแปดงบประมาณหกแปด หกแสนกว่าเครื่องตอนนี้ กรมบัญชีกลาง ก็กับกับสกับกับกับกระทรวงเราเนี่ยทำงานร่วมกันในการกำหนด ที โอ อาร์ ซึ่งแน่นอน ที โอ อาร์ ที่บอกครับมีการปรับแก้กันบางส่วนเพื่อให้ ให้แน่นอนแต่ทุกอย่างที่กระทรวงทำเนี่ยไม่ได้ผิดระเบียบ แต่มันเป็นความห่วงใยของกรมบัญชีกลางในบางเรื่อง เช่นตัวเลขช่วงเปอร์เซ็นต์อะไรที่เราอยู่ในระเบียบของกรมบัญชีกลางทุกอย่างแต่กรมบัญชีกลางก็อาจจะท้วงติงเนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่ และถ้าเกิดการกำหนดใดๆ ที่ ที่ดู ว่าอะไรนะอาจจะสูงอาจจะมาอะไรก็ตามที่ที่ความคิดอาจจะต้องปรับกันแต่ก็ตอนนี้ใกล้ว่าใกล้เสร็จ ที โอ อาร์ เพราะเสร็จ ที โอ อาร์ ก็แน่นอนครับกระบวนการต่อไปก็คือการ หาผู้รับจ้างนะครับในการประกาศตามตามระเบียบซึ่งก็จะทำน่าจะไวที่สุดครับแล้วก็เด็กๆก็จะได้ใช้เครื่องกันแน่นอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงเนี่ยครับในเด็ก หกแสนกว่าคน แต่จะทันต้องยอมรับว่าถ้าถามว่าทันวันที่หนึ่งพฤษภาไหมมันเป็นโครงการใหญ่ที่เด็กอ่าสิบหกพฤษภาที่กำลังจะเปิดเรียน ก็พยายามครับแต่แต่เนื่องจากโครงการใหญ่มันก็อาจจะต้องมีเรื่องขบวนการมีรายละเอียด แต่ต้องให้ทันในปีการศึกษาของหกแปดมันทันอยู่แล้วนะครับเพื่อให้เด็ก หกแสน คน ใช้ในเบื้องต้นแล้วก็โครงการของปีหกเก้าก็เดี๋ยวเสนองบประมาณได้งบประมาณก็จะขยายเป็นอีกหนึ่งล้านสองแสนคนก็ทั้งหมดหนึ่งล้านแปดแสนคนในเด็กมัธยมปลายทั้งหมดที่จะได้รับแล้วก็ลงไปถึงมัธยมต้นด้วยแล้วก็โครงการ งบต่อไปก็เจ็ดสิบก็ขยายไปเรื่อยๆจนจนเด็กไทยได้ใช้ครับ